สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ปลานะ
FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
ตา
มื้อนี้แม่เพิ่น <laughs> สิให้ไปถางป่าเนาะถางป่าอยู่แคมดินนี่แหละ
แม่ยังปวดฟ้า
แม่เพิ่นกำลังผลผ้าให้เนาะส่วนป้าเพิ่นก็มาเกี่ยวหญ้าคาคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> กำลังสิเคี้ยวหมากเนาะเพิ่นสิเคี้ยวหมาก แก่นเพียงอันนี้นะแก่นคูนบ่เอองามๆเนาะ
แกงได้
แก่นคูนเราแดงๆงามๆเพิ่นว่า
ปูปูปูครบปัดยา
อ๋องามขนาดเลย แก่นคูนเพิ่น
เข้า มันคนไปเลยเข้ามาได้กี่คน
เคี้ยวหมาก
คือว่างยอดแต่บ่มีเล็ก เขาเคี่ยวกลับมากไป
โอ้ให้เคี้ยวเนี่ยครับหนุ่มตัวแดงคักเลย
เคี่ยวคุณแม่
เคี้ยวทำไมแม่
ง่อยอยู่
ส่วนแม่เพิ่น
ลุก ตักน้ำนี่
ผลพาให้เนาะไปตักน้ำให้แม่ก่อนแป๊บหนึ่ง
ฝนฟ้า
บ้าเอาจนมันหัก มันหักแล้วก็ป้าก็ตัดเอาไป
เมื่อวานนี้ลมบ่ได้แห้งปานใดเนาะมื้อนี้พัดลมแห้งๆแล้วเนาะแม่
ลมแห้งมื้อนี่
เห็นเด้แม่เพิ่นกำลังผลพาให้เนาะผลพาใส่หินลับให้ ผลเข้าๆจะไปทางสบาย หกเนาะ อยู่แคมป์ภูซะไปทางนั้นแหละใกล้กับลักเสาไฟเฮือนกับเจ้า ลักเสาไฟต่อไปใส่เฮือนกับเจ้า
ยัดพื้นยัดไฟเกิด
ยันไฟลุกเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นก็จูดแล้วไฟลุกพากันแล่นดับอนละเวงเลย ก็เลยพากันไปทางมื้อนี้ น้องน้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอะนะแม่
มาเฮ็ดเฮือนได
โอ้สิมาแปลงเฮือนใดใหม่
คนมากคนเมือง
มุง ตากแดดโพด
เกียด อย่างไรแนวได้
เพิ่นสิเคี้ยวหมาก
นวด
ลูกเลี้ยง
จักจู้ไปแล้วเด้เราอ่ะ
ลูกเลี้ยง
เป็นไดแม่เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเราอ่ะ
เข้าวัดคุดวงแล้ว
ส่วนอันนี้ก็คือผ้าคอเนาะ
เขาไปวัดละ แล้วแต่เราผู้เดียว
ให้ลูกชุก <laughs> ให้โตเกียว
<laughs> ให้น้องน้อยดามสั่น เข้าคักแล้วบาดนี้ลองไปป้ายเบิ่งพันเบิ่ง
น้องน้อยแล้วมันสิมุงไดน้องน้อย
น้องน้อยเพิ่นกำลังม้างบ่อนมุงไดเนาะสิแปลงเฮ็ดใหม่เพราะว่ามุงบ่ค่อยถูกปานใดอันนี้ สิมุงอ้อมเฮ็ดแบบตอกไม้อ้อมหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็คือลักเสาที่เราตัดมาเมื่อวานนี้เนาะ หามมาวานนี้4เสา
มันสบายเด้
ตัดในดินเฮานี่ล่ะไม้เปื่อย น้องน้อยเพิ่นม้าง ม้างสิมุงใหม่มุงใหม่แล้วก็อ้อมไว้ <laughs> จอกจนตก บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมแรง
เดี๋ยวมาก่อน
เคี้ยวหมากเบิ่งดูแม่ แม่เพิ่นบ่ได้เป็นคนมักเคี้ยวหมากแต่ว่าโดนๆเห็นเขาเจ้าเคี้ยวแล้วก็เคี้ยวเทื่อหนึ่งเนาะแม่
เออ
ป้าเพิ่นตำมาได้
ไปเกี่ยวหญ้าไปฉีดยานะ
ตำก่อนจะเอามาเคี้ยวเนาะ คันว่าเคี้ยวเลยบ่แลก
<laughs> จับขึ้นมาแท้
<laughs> คกน้อยเพิ่น
ตำก็บ่มีแก้วย่ำเว้ยอมเบา <laughs>
ได้ตำเอาก่อนจั่งเคี้ยว
ตำแรกแล้วก็ตักเที่ยวล่ะ
คกน้อยเพิ่นก็ตะมุตะมิเนาะ
เที่ยวมือวัด
อืม
คกน้อยกับ
จำเลยแล้วก็ไม่
พวกมีแล้วพวก
สาก
ดอกจันนะ
ตำมากเพิ่น
ไม่ได้ดอกจัน
แม่ บ่ได้ตำแม่เกี่ยวรถ
แข้วบ่มีเด้ป้าเพิ่นแข้วบ่มีก็เลยได้ตำเอา
ไม่เท่าวัน ผีนี่
ป้าเพิ่นตำแล้วเพิ่นก็เอาไปเคี้ยวเนาะบัดนี้ เอาบ่วงตักเคี้ยว <laughs> คันยำเลยผัดแข็งเนาะ เปลือกคูนมันมีแต่อันใหญ่ๆเนาะหั้นเดะ แม่เพิ่นก็กำลังเคี้ยว
พ่อยก็โทรมาอยู่เลยโทรศัพท์ไป
เดี๋ยวบัดนี้เราก็สิพากันย่างไปบ่อนสิถางป่าพู้นล่ะเนาะ แม่กับน้องน้อยเพิ่นพากัน สิขุดอันผังลักรั้วแล้วก็ มุงไดเนาะ มุงไม้ ส่วนสาวสุกแลสิไปถางป่าเนาะบัดนี้ ตอนนี้สาวสุกก็มาฮอดบ่อนสิถางป่าแล้วเนาะพี่น้อง สาวสุกก็จะใส่โสบมือที่ PFC เพิ่นซื้อให้หั้นล่ะเนาะ ลองใส่เบิ่งก่อน ยังบ่ทันใส่จักเทื่อเนาะ ใส่แกะใหม่ๆเลย เบาสบายคักเนาะ เบาๆเลย คือสิเฮ็ดเวียกสะดวกอยู่เนาะตัวนี้เนาะ ขาวๆ <laughs> คือมื้อวานนี้แม่เพิ่นน่ะมาจูดป่าอยู่หม้องนี้เนาะพี่น้องหม้องที่สาวสุกกับโตเกียวมาถางนี่แหละ เพิ่นมาจูดอยู่คูหนองสะ แล้วไฟแล้วลามลงไปอัน เกือบจุสายไฟอัน เกือบจุสายไฟอยู่นั้นเนาะ ต่อไปเรือนเขาเจ้าอยู่อันทางหน้านี้เนาะ แต่โตเกียวน้องน้อยสาวสุกก็พากันแล่นอลเวงแล้วเนาะมื้อวานนี้แล่นมาดับไฟเนาะ <laughs> สาวสุกก็ หิ้วน้ำมาแต่เรือนแล่นมาหดเนาะ หดแบบ แล่นเข้าไปอันกองขี้เถ้าจนเหยียบอันถ่านไฟเนาะ ความย้านอันดับไฟบ่อยู่มื้อวานนี้แล้วก็สาดน้ำเข้าไปแล้วก็แล่นไปโดดลงแคมหนองตักน้ำขึ้นมาให้น้องน้อยอีกเนาะแล้วก็ แล่นไปหดมื้อวานนี้โอ้เบิดหลายคุเติบเนาะเพื่อไฟสิดับ กับเอาอันใบพร้าวเนาะมาตีดับไฟมื้อวานนี้ใบฟ้าวก็ยังเอาบ่อยู่เนาะใบพร้าวก็เลยได้อัน เอาน้ำมาตักหด3กะคุ3คนมื้อวานนี้ พากันตกใจขนาดเนาะมื้อวานนี้ลมบ่มีแต่ว่า แบบอันหญ้าเพิ่นดอกแล้วอันเพิ่นเหี่ยวเพิ่นแห้งแล้วแล้วไฟเพิ่นเลยลุกคักเนาะพี่น้อง นี่นางโบ ไปถางป่าซอยเดียว อันนี้ก็คือพาสาวสุกเนาะ พาขอ แม่เพิ่นผลให้เรียบร้อยแล้ว คือสิเข้าคักเนาะ ส่วนนี้คือบ่อนที่แม่เพิ่นจูดมื้อวานนี้เนาะ จูดหว่างอันคูหนองซานี่แหละ ไหม้เบิดเลยอันต้นอ้อยเนาะ อ้อยเนเปียเนาะ หญ้าเนเปีย ให้งัว แล้วไฟแหลลามลงไปทางลุ่มนี่เนาะพี่น้อง ลามลงไปหม่องนี้เนาะ นี่ลามลงมาหม่องนี้เลยมื้อวานนี้ แล้วหลักไฟก็อยู่หม่องนี้เลยเนาะ มื้อวานนี้เนาะ ก็เลยพากันแล่นตาตี่มาหดเนาะ มื้อวานนี้หดน้ำ เบิ่งหญ้าอันนี้เด้เนาะ ติดไฟคือหยังนี่ เพิ่นแห้งเหี่ยวเขาแล้วก็ติดไฟ พากันหดดับไฟหว่างนี้ละมื้อวานนี้ โตเกียวเพิ่นก็เข้าไปถางก่อนแล้ว สาวสุกก็แล่นเข้ามาเหยียบ <laughs> ถ่านไฟในนี่แหละเนาะ หดไปหว่างนี้เลยนี่ ลุ่มหลักเสาไฟนี่เลยเนาะ หญ้าสูงสูง ถางทุกปี ยามฝนมาแล้วก็เกิดใหญ่ไวอีกเนาะ ตอนนี้โตเกียวเพิ่นกำลังลงมือถางเนาะตอนนี้ ใช้พาขอคนละดวง
สบายดีทุกคน มาถางป่าเนาะมื้อนี้
ถางป่า โอ้ หกขนาดเลยนี่ อยู่ไกลหลักเสาไฟเขาเจ้าเลยเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหน้าเฮือนเขาเจ้าเนาะ ก็เลยจำเป็นได้มาถางเลยเนาะ ถางออก หน้าเฮือนเขาเจ้าเข้าไปนั้น อ้อ มื้อวานนี้พากันตกใจจนตาตี่เนาะ <laughs> เพื่อดับแล้วนะ ดำเบิด ขี้เถ้าขี้ถ่านไฟ หน้าแบบติดหมองหม้อเบิดเลยเนาะมื้อวานนี้ แม่เพิ่นจูดวานนี้ อย่าหาเฮ็ดเด้อ จูดอันหญ้ายามแล้งเนาะ ลุกคักคือหยังนี่ ทางที่ดีละถางเอาเนาะ แม่เพิ่นก็บ่ได้จูดให้มันลามลงมาหม่องนี้ดอก จูดเทิงคูหนองสระพู้น ผัดลามลงมาเนาะ บาดนี้ห้ามจูดเด็ดขาดเนาะ บ่ให้จูดเด็ดขาด จูดแล้วลามไปทั่วทีป ดับบ่ไหว เอาไฟบ่อยู่ ดีแต่ใกล้หนองสระเนาะ สาวสุกก็เตรียมพร้อมสิเข้าไปถางป่าเลยเนาะบัดนี้เนาะ ต้นกระถินทั้งเบิดแถวนี้เนาะ ต้นกระถินก็บ่จ่งไว้ เพราะว่าใหญ่ขึ้นไปเดี๋ยวเพิ่นสิไปขวางอัน สิไปถืกกับหลัก สิไปถืกสายไฟเนาะ ตัดลงเลย มีแต่ดอกหญ้าขิวเนาะ ดอกหญ้าขิวกำลังบานสะมั่งเลย มีแต่อันผุ่นดอกหญ้าขิว มาเด้อ ลูกเขยแม่หวาเด้อ มาถางป่านำกันเด้อ ต้นหญ้าขิวก็ใหญ่ๆเลยต้นหญ้าขิว ใหญ่ๆยาวๆสูงๆ ถางแล้วก็ดึงออกให้ห่างจากหลักเสาไฟเนาะแม่เพิ่นบอก ฮกขนาดเลยเนาะพี่น้องฮกแท้ฮกว่าเนาะ ส่วนหลายสิเป็นต้นหญ้าขิว หญ้าขิวนี่เพิ่นใหญ่ไวตอนช่วงที่เฮาดำนาหั้นแหละเนาะ ยามฝน ฝนดี ฝนตกมาเพิ่นก็เลยแบบ ใหญ่ไวและก็งามเนาะ ปีต่อไปเฮาสิบ่ให้ใหญ่เนาะบัดนี้ สิมาพันลงตลอดใหญ่เป็นกอขึ้นเลยก็พันพันพัน เหง้าต้นกฐิน ตัดถิ่มเลย ตัดให้โป่งใหม่ซะ ตอนนี้บดมาแล้วไข่เนี่ยเนาะ บดคือเย็นๆนะบดดนๆเนี่ยก็ไข่เนาะ บดแต่แป๊บเดียวหนึ่ง ตัดลงไปเลยนี่ก็ต้นกฐินเนาะ ตัดถิ่มไปเลยไกลลักไฟ เป็นใดแท้คือฮกแท้เนาะ ส่วนโตเกียวเพิ่นถางทางพุ้นเนาะ เด้หน้าเฮือนเขาเจ้าเนาะ ส่วนสาวสุกถางอยู่หม้องนี้ หลุมลักไฟนี่ ตอนนี้เราก็ถางได้ประมาณนี้เลยเนาะ ไคแน่แล้ว อยู่ใต้หลักเสาไฟแบบมันเริ่มออกแน่แล้วหญ้า โตเกียวเพิ่นก็ถางจุหน้าเรือนเขาเจ้าแล้วตอนนี้ เฮ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ขี้เมี่ยงจากพร้าเฮ็ดให้โซบมือดำเลยเนาะตอนนี้ปอ <laughs> จับพร้าหลายเนาะขี้เมี่ยงในฟ้าจนออก อันนี้ก็ต้นหมากกระถิน อันนี้ก็ตัดถิ่มเลยซะเนาะอันนี้ก็ เพราะว่าอยู่ใกล้สายไฟเลย เดี๋ยวสิไปจ่องกับสายไฟอีก ต้นหมากกระถินในดินเฮานะบ่อึดพี่น้อง เพราะว่าหมากเพิ่นแก่แล้วลมพัดมาแล้วก็ในเพิ่นก็ปลิวไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วก็เป็นเนาะ พอได้เก็บให้แบ้ทุกปีเลยแหละ เสาสุกกาที่ทางม่องนี้ให้แปลนก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้องแล้วจึงพักเนาะ หมากหญ้าอันนี้มักเกาะเสือขนาดเลยพี่น้อง เป็นหมากหญ้าที่ว่าคืออัน เป็นหัวแหลมๆเนาะ ปักเบิดเลย ปักเครื่องเบิดเลย โห ต้นสูงใหญ่ขนาดเนาะ ต้องได้ตัดถิ่ม เป็นตาซังขนาดหมากหญ้านี่เนาะ โบะออกไหม เพิ่นสิถูกฟ้าแล้วมื้อนี้นางโบเพิ่น ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ตอนนี้ຖືກໝາກຫຍ້ານະປັກເຕັມໝົດເລີຍເນາະ ໝາກຫຍ້າອັນນີ້ ນີ້ ປ້າ ຖາงลงก็บ่หวั่นบ่ไหวเนาะ ยังปักอยู่ สาวสุกกับโตเกียวก็พากันถางได้ประมาณนี้เนาะมื้อนี้ ลักเสาไฟ มื้อนี้ก็ถางเอาประมาณส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อหน้าค่อยมาถางใหม่อีก ป้อ เบิ่งหน้าสาวสุกตอนนี้เนาะ <laughs> ทั้งดำทั้งแหล่เนาะตอนนี้ เบิ่งหมากหญ้าจนติดฮอดหมวกเนาะ หมากหญ้าอันหัวแหลมๆอันนี้เนาะ ติดหมวกติดส้งติดเสื้อเบิดเลยพู้ ป้อ ส่ำสิเก็บออกบาดนี้ ติดเบิดเลยเนาะ ส้งเสื้อ หมากหญ้าอันนี้หลายหลายเนาะ ถางไปนำก็เกาะส้งเสื้อไปนำ เกาะเบิดเลยเนาะพู้ ส้งกะ สำหรับมื้อนี้ก็ถางได้ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง บ่ไหวพักผ่อนก่อนเนาะ แล้วมื้ออื่นเราค่อยมาถางต่ออีกมื้ออื่น <laughs> โตเกียวเพิ่นก็ไปนั่งเซาเมื่อยอยู่อั่นฮ่มต้นกล้วยพู้นเนาะ <laughs> เมื่อยขนาดตอนนี้ แล้วเราจั่งมาถางต่ออีกเนาะ ฮกฮกฮกบ่ให้เว้าเลยเนาะพี่น้อง คันบ่ถางก็ย้านเกิดฟืนเกิดไฟเนาะ ขนาดมื้อวานนี้แม่เพิ่นจูดแต่คูหนองสระยังลามลงมาฮอดพี้เนาะ สวยเดียวดับ ช่วยกันดับ เกือบบ่ทัน วานนี้ บาดนี้แหละบ่จูดแล้ว บาดนี้มีแต่สิถางเอา ถางเอาแล้วก็ต้อมเข้าเป็นกองเป็นกองแล้วเราจึงจูดเนาะ คันจูดแลคือแม่เพิ่นจูดมื้อวานนี้ค่ะ อันตรายจูดคือมื้อวานนี้เนาะ ลามไปทั่วทิศลามไปทั่วแดนเนาะ ดีแต่ใกล้แคมหนองสระหั้นแหละมื้อวานนี้ก็ โอ้ ตอนนี้ลมพัดมาเย็นๆสบายเลย มีแรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ สำหรับไผที่อยากเป็นลูกเขยแม่หวาเนาะต้องเบิ่งคลิปนี้เลยเนาะแม่หวาเพิ่นมีเวียกให้เฮ็ดทุกมื้อเนาะพาเฮ็ดเวียกตลอด ลูกเขยแม่หวาต้องอดทนเนาะอดทนสู้ซนเนาะบัดนี้สาวสุกาสิเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ส่วนแม่กับน้องน้อยสงสัยยังเฮ็ดอันมุงหลังคาใดยังบ่ทันแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุกเซโน Beauty เนี่ยเด้อสบายดี บาย